เล่าให้ฟัง อะไรแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้บอกทุกคนอีกแล้วค่ะว่าจะไลฟ์แต่ว่าก็คือ เมื่อวานนัดไว้แต่ตอนแรกไม่เห็นใครมาเขียน ตอนหลังก็เลยไปเช็คอ้าวแนนมาเขียนว่าขอไลฟ์สองทุ่ม วันนี้ก็ยังอยู่ในสองทุ่มอยู่นะคะ
อืม สองทุ่มสี่สิบนะคะ
<laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ว่าจะมาไลฟ์
ต่อไปเราต้องบอกเป็นเวลาใช่ไหม
ค่ะ ไม่บางทีก็หนูก็ไลฟ์ค่ะพี่แขกหนูอยากไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์
อืม
อ่าแล้วคนเขาก็จะแบบเขาถ้าว่างเขาก็จะเข้ามาแต่ส่วนใหญ่อะหนูจะไลฟ์ดึกนิดนึง ใครมาบ้างแล้วทักทายด้วยจ้า มาแล้วมาแล้วสามคนแล้วดีใจจังเลย จอยมาแล้วคนแรกเลย ส่งหัวใจรัวๆให้พี่ยับอีก ขอบคุณนะคะ มาค่ะทุกคน ไปซื้อบัตรหรือยัง ไปซื้อบัตรหรือยัง น้องอ้อบอกว่า สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ น้องอ้อสุพรรณบุรีเหรอคะ อืม มีมาสองคนเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้บอกใครว่าจะไลฟ์เนาะ เพียงแค่ว่าเมื่อวานถามว่ามีใครว่างตอนไหน ตอนแรกไม่มีใครตอบเลยก็เลยเออยังไม่ไลฟ์พอแบบประมาณสี่ทุ่มมาดูเอ้าแนนบอกว่า ขอไลฟ์สองทุ่ม <laughs> ก็เลยเลทมาหนึ่งวันนะคะทุกคน ทำอะไรกันอยู่หรือศิลปินไลฟ์เนี่ย โอ้โห น้องจอย น้องจอยกับน้องอ้อนะคะ มาแป๊บเดียวรัวหัวใจไปสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งละ น้องอ้อทำอะไรอยู่เนี่ย สุพรรณบุรี ที่ชวนไปเที่ยวสุพรรณใช่ไหม อยากที่ชวนไปบึงฉวากใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นานจนจะจำเพื่อนๆไม่ได้แล้วล่ะล่าสุด ใครอีกคนหนึ่งนะ กำลังจะกดหัวใจให้แม่ อุ้ยขอบคุณค่ะน้องอ้อ กดรัวๆเลยค่ะ ปึ๊บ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  <laughs> ทีมงานเขารู้ค่ะ เข้ามาถึงก็กดเลยหนึ่งคนก็คือน้องจอย มือหงิกแล้วเป้าจอย พิมพ์ที่พิมพ์ตอบไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะคะ คือกำลังกดหัวใจอยู่ <laughs> เออ ที่เอ็นขาฉีก อ่าอ่าอ่าจำได้แล้วจำได้แล้ว หายหรือยังอ่ะอ๋อ ดีขึ้นหรือยัง สวัสดีค่ะพี่ยศสวัสดีค่ะน้องจอย ฉันรู้ว่าที่เธออะทักทายฉันไม่ได้เพราะว่าเธอมัวกดไลค์อยู่ ฝีมือมากเลยอะ ขึ้นเป็นห้าร้อยกว่าแล้วจ้าสองนาง กระทืบไลค์ให้พี่สุดๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้เป็นหมื่นอีกนะ <laughs> ถอดเฝือกแล้วค่ะแม่หมอให้ฝืนเดิน ให้ฝึกเดินใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันยังเจ็บมากก็อย่า touch pain ก็คือถ้ามันเจ็บมากก็ชะลอนิดนึง เราต้องมาหัดกระดกก่อน เพราะว่าเอ็นอักเสบเนี่ย ใช้เวลารักษาต่ำสุดคือสามเดือน เอ็นนะ แต่อันนี้ฉีกนะ เป็นปีละเธอเอ้ย ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆ แต่ถามว่าฟื้นหายได้ไหม ได้ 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 มันจะมีน้องคนหนึ่งนะ ที่อยู่มหาสารคามอ่ะ เขาอยู่ดีๆอ่ะ ก็เป็นตุ่มขึ้นมาตรงข้อเท้า แล้วตุ่มก็แตก แล้วก็แบบตรวจรักษาแล้วอ่ะ ก็คือแบบ ไม่ ไม่ได้มีอาการผิดปกติใดๆ แต่น้องอ่ะ คือแบบลงน้ำหนักไม่ได้ แล้วก็เจ็บมาก ส่วนเอ็นกดก็ไม่เจ็บไม่อะไร แต่ว่ามีหนองไหลออกมา สุดท้ายก็เลยได้ผ่าตัดไปตกแต่งแผลใน ในห้องผ่าตัดเนาะ แล้วหลังจากนั้นน้องเขาก็ไม่ยอมเดิน ไม่ยอมลงน้ำหนัก เพราะเขากลัวการผ่าตัดกลัวให้ว่ามันจะเป็นหนักขึ้นอะไรเงี้ย จนตอนเนี้ยข้อเท้าน้องติด เราแบบ เอ่อ พานักศึกษาพยาบาลไปดูเนาะ ก็พยายามที่จะกระดกเท้าให้น้อง น้องก็ไม่เอาเลย น้องกลัวมาก ก็มันผิด ผิดหลักนะคะ จริงๆ ถ้าเอ็นอักเสบอ่ะ มันจะเจ็บ เราก็ต้องค่อยๆ แช่น้ำร้อน ถ้าไม่มีแผลนะ แช่น้ำร้อน แล้วก็แช่น้ำอุ่น อย่าร้อนมาก แล้วก็ค่อยๆกระดกเอา ใช่แม่เจ็บมากเดินได้ปกตินะ แต่ยืนนานๆไม่ได้ค่ะ ใช่ๆ แล้วก็มันสามารถ recurrent ก็คือแบบจากที่มันหายแล้วมันก็จะ มันก็จะอักเสบขึ้นมาได้อีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรคที่ไม่ตรงไปตรงมา ฉันอยากจะอักเสบ ฉันก็อักเสบ ฉันอยากจะดี ฉันก็ดี ไม่จำเป็นต้องขาแพง ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรด้วย แต่ส่วนใหญ่ที่เกิด เอ่อ เอ็นฉีกขาดจะเกิดจากการออกกำลังกายเกินขนาดมากกว่านะคะ โอ้ย น้องก๊อก เอ้ย ไม่ใช่ มามี่ เอ่อ มามี่ทันเดอร์เทอร์โบ สวัสดีค่ะ มามี่ทันเดอร์เทอร์โบ ชื่อเล่นว่ายังไงนะ ไม่ใช่ก๊อกเนาะ ขอบคุณนะคะ ส่งกุหลาบให้พี่ตั้งแปดดอกเนี่ย สมกับคิดถึงนะนี่ มาเม้น มาเม้นคิดถึงพี่ทุกวันเลย สวัสดีค่ะ ลูกโตหรือยัง <laughs> มามีทันเดอร์เทอร์โบลูกโตหรือยัง <laughs> ชื่อมิ้นค่ะพี่ โอเคค่ะน้องมิ้น อันนี้เขาเป็นแบบว่าทีมแรกๆที่เข้ามาดูไลฟ์สดพี่นะ แต่ว่าพักหนึ่งหายไป ไม่ใช่แค่พี่หายนะ คนดูพี่ก็หายไปเป็นบางครั้ง <laughs> น้องมิ้นอยู่จังหวัดอะไรนะ โอ้โห หัวใจ หนึ่งพันสองร้อย ดวงแล้วสุดยอด คนโตสามขวบพรุ่งนี้ค่ะ โอ้ย happy birthday หลานล่วงหน้านะคะ ให้เป็นเด็กดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรง คุณสุพิศลา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุพิศลา จากไหนนะคะนี่ ไม่ ไม่ใช่คุณรัตดาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
นั่งอยู่ข้างๆกัน
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยมัวมัวแต่เทรดอยู่เนี่ย
คุณสุพิศลา อุ้ยชื่อเพราะจังเลยค่ะ โอ้ยคลิกดูไม่ได้เลยอยากเห็นหน้า น้องอ้อส่งการถูกใจขอบคุณนะคะ น้องอ้อสุพรรณบุรี เออ น้องอ้อนี่เป็น เป็นคนดีมากเลย พี่แบบว่า เออ อย่างเงี้ยแหละ คือแบบ อย่างชื่ออะไรก็ระบุไปเลยเวลานั้นมันจะได้แบบว่าบอกได้ เป็นคนมหาสารคามค่ะ แต่มาขาย มาขายของที่ราชบุรี ว้าเป็นตะไปยามแถบนี้ <laughs> มิ่นเป็นตะไปยามแถบมันมีหม่องหนาเที่ยวเยอะเลย <laughs> ถ้าไปอยู่แถวนั้นก็ กาญจนบุรีราชบุรีมันก็โอ้ยที่เที่ยวเยอะเลยเนาะ เนี่ยว่าจะไปหาที่ไลฟ์ขายคมขายของอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ล่าสุด
ไม่
<laughs> ดาราสาวท่านหนึ่ง
ไม่เห็นเตือนไม่เห็น
มันไม่แจ้งเตือนใช่ไหมทุกคนวันนี้พี่มาแล้วโอ้หน้าจากบานๆหันมาฟุบแอปเด้งขึ้นมา อากาศดีมากค่ะ เอออยากไปได้วันนี้ค่ะ วันนี้พี่มาไลฟ์อ่ะ มีคนแจ้งเตือนไป เพิ่งเข้ามาเป็น เพิ่งเข้ามาค่ะ เอฟ ซี สุโขทัยค่ะ โอ้โห <laughs> ไม่ต้อง เอฟ ซี ก็ได้ขอบคุณค่ะ คุณสุพิศลา สุโขทัย พี่ว่าชาติที่แล้วพี่ต้องอยู่แถบๆนั้นแหละ เพราะว่าพอพี่ไปอบรมผู้บริหารสาธารณสุขที่ ที่ เอ่อ พิษณุโลกอะค่ะ เพื่อนๆพี่ก็อยู่แถบๆนั้นทั้งหมดเลยนะ เพื่อนๆอะ แจ้งค่ะพี่ อ๋อ ของน้องมินแจ้ง มาแล้ว ศิรินภาสวัสดีค่ะ พี่เยสสวัสดีค่ะ คุณศิรินภา สาวสระบุรีคนโก้ มือปั่นหัวใจฉันมาอีกคนนึงแล้ว วันนี้หมื่นแตกแน่ๆ <laughs> พี่รัชนก โอ้ย ไปยามคนสกลสนอ มีหม่องให้พักบ่เนี่ย หืม <laughs> สวัสดีค่ะแม่กำนันสวัสดีค่ะพี่ราชนกพี่ราชนกอยู่อำเภออะไรนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยได้เนาะเราเคยถามกันแล้วได้เนาะ ว้าวพี่เอียบสวัสดีค่ะ เวลากดไลค์เหรอคะเคาะเคาะหน้าจอเลยค่ะ เคาะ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 ลองเคาะใหม่ค่ะหัวใจมันจะขึ้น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  เห็นไหมคะมีหัวใจขึ้นไหม ว้าวพี่เอฟสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณอบตวินของพี่อยู่อำเภอเมืองเลยบอกค่ะ โอ้พยายามซะดอกเสาร์อาทิตย์นี้บอกแม่ว่าไม่กลับบ้านเพราะว่าอยากพักผ่อน อยากพักผ่อน ค่ะ ปลายฝนต้นหนาวต้องมาแคมปิ้งค่ะ ป้าสายแคมปิ้งนะน้องมิ้นป้าน่ะ พี่สุพิศลาบอกว่าทำงานสาธารณสุขเหมือนกันเหรอคะ ใช่ค่ะทำงานทางนี้ล่ะค่ะ <laughs> ไม่ค่อยจะบอกใครเพราะว่าลุกไม่ได้ทุกคน ลุกไม่ได้คือรูปรูปร่างลักษณะไม่ได้ก็เลยแบบบางทีไปบอกใครว่าเป็นพยาบาลเขายัง อินี่มโนหรือเปล่า <laughs> เออถ้าบอกว่าเป็นอาจารย์พยาบาลเขาคง อีนี่ฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยจะบอกใครค่ะทุกคนเป็นแม่กำนันดีกว่า นะ เป็นแม่กำนันทีมงานคนคลั่งรักไว้แอลสิริชัยดีกว่ามีความสุขกว่ากันเยอะ หนูไม่ได้หายนะกำลังกดหัวใจนะแม่โอเคค่ะน่ารักที่สุดค่ะน้องอ้อ พี่ราชนกว่าจ้ามาจ้าคนสกลยินดีต้อนรับไปอีหลีได้แม่ว่างได้นี่บอกแม่จากของว่าบ่ไปเอออะไรนะไม่ว่างนะแม่พนะ เออใจนี่ถ้าบ่เขาพรรษานี่ สิสูบกันซ่าแล้วก็นอนยาวๆ <laughs> โอ้สายเขียวแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้พี่แขกมาแล้วสวัสดีนะคะเนี่ย ซี อี โอ ดิฉันค่ะ ตอนนี้ดิฉันแบบว่าเป็น ดาราสาวท่านหนึ่งนะคะรับรับถือผลิตภัณฑ์แล้วพี่เขาก็แบบว่า เออเดี๋ยวจะมาแบบว่าเมาท์มอยเรื่องน้ำหอมนะเพราะว่า ซี อี โอ ก็นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนี่นะคะ <laughs> ลูกสาวแซ่บค่ะแมนบอน้องออเอ้ยแมนบอน้องมิน แม่ใส่ชุดพยาบาลสวยมากๆบอกเลยหืม เนี่ย เอฟ ซี ของแถมต้องแบบนี้ <laughs> นางฟ้าชุดขาวขอบคุณค่ะพี่ราชนก อ๋อพี่ณชาสวัสดีค่ะกำลังเข้ามาน่ารักที่สุดเลยมาเร็วๆสาวร้อยเอ็ดของน้องพี่เย็บเปิด วงบอสวินจะไปอยู่ครับ บอสเปิดวงมือใดก่อนวิน เป็นพี่ที่ดี รู้แต่ว่าเขาจะไปอะไรนะ เขาจะไปเที่ยวกัน แล้วก็ให้มีแบบซื้อบัตรไปดูเขาไปแอลกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะไม่พลาดตรงจุดๆนั้น แต่เรื่องเปิดวงนะคะ ดิฉันยังไม่รู้วันเลยค่ะ เพราะว่าสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วคือมันเป็นช่วง ถ้าเป็นราชการก็จะรู้ว่ามันเป็นช่วงแบบประเมินผลงานอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่แต่ยังไม่ถึง อันนี้จะเป็นแบบมีคนเข้ามาตรวจสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเตรียมเอกสาร ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจ้ะ แต่ก็ยังสวยนะจ๊ะ เพราะแอปมันดี <laughs> ไปเที่ยวลาวกลับมาก็คือ เออ ต้องอยู่ ต้องอยู่กับที่เลยค่ะทุกคน พี่เอฟเปิดวงจะไป นั่น พี่ลืมบอส พี่จะลืมยังไง พี่บอกรักเขาทุกวัน เมื่อวานเขายังมาส่งหัวใจให้พี่อยู่ งงละหนึ่งเปิดวงไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> เออ ไม่ใช่พี่คนเดียวนะ ยายมินก็เป็น ยี่สิบสองกันยาแม่ ปื๊ดบักโดนสัว นัดเป็นวีคนะ นัดเป็นอาทิตย์นะสัว นี่นัดโดนคักหลาย ยี่สิบสองกันยา โอเคค่ะ คุณสุพิศลา ยี่สิบสองกันยาค่ะ เปิดที่ใจเกินร้อยใช่ไหมคะ งั้นเจอกับดิฉันตัวเป็นๆที่นั่นเลยค่ะ แต่จะหาดิฉันไม่เจอนะคะ เพราะเวลาไม่ใส่แอปนะคะ ตาก็จะไม่เป็นอย่างนี้ ปากก็จะไม่เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะอ้วนตัวโตมากเลยค่ะทุกคน อ๋อ คุณฤดี สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันนี้ว่าจะมาไลฟ์ทักทายทุกคน แล้วก็แบบว่าจะมาแอปเนียนแบบว่าโชว์น้ำหอม ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่แวะมาดูพี่ มือทำท่าจุ๊บ เห็นผู้ชายไม่ได้ตัว ไม่รู้เป็นไร <laughs> มามามา เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง ซี อี โอ เรานั่งอยู่ข้างๆ ตอนนี้นะคะ กำลัง present น้ำหอมค่ะ กำลัง present น้ำหอมค่ะทุกคน เราจะอัดขออนุญาตอัดคลิปนี้ แล้วก็มีชื่อทุกคน อัดคลิปนี้ไปลง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ก็ติดตามได้ที่ YouTube ทีมงานคนคลั่งรัก <laughs> คุณฤดีทำเสียงหัวเราะมา แม่ไป แม่ไปตัวเป็นก็ต้องเจอตัวตัวสิแม่ แม่สวยอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้แอป ใช้ใช้แอปแล้วมันสวย ไม่ใช้แอปนี่แบบพวกเธอจะมาฟังฉันไหม ฉันขี้เหร่นะ ฉันพูดเลย ฉันก็อยากงามอยู่ แต่อยากผู้บ่าวตีกัน น้องพรว่ะ ฉันก็เลยบ่งามซะดอก ฉันอยากผู้บ่าวตีกัน ฉันอยากให้มันเป็นปัญหา <laughs> แท้แดน แท้แดน สายมูทุกคนโปรดฟัง สายมูทุก โอ๊ย ตาดิฉันไปอยู่ที่ขวดน้ำหอมแล้วหนึ่ง สายมูทุกคนโปรดฟัง ดิฉันมีน้ำหอมมา present นอกจากจะสายมูแล้วนะคะ กลิ่นก็เป็นกลิ่นแพงนะคะ เพราะว่าอักษราใช้น้ำหอมแพงๆ ถ้าน้ำหอมที่ฉีดแล้วตัวเปรี้ยวๆเหม็นๆอักษราไม่ใช้นะคะ <laughs> อันนี้ทดลองแล้วว่าโอเคมากนะคะ ความมูของน้ำหอมนะคะ น้ำหอมนี้ชื่อว่ามหาจินดามณีนะคะ มหาจินดามณีเนี่ยก็คือมันมีที่มาจากมนต์ของท้าวเงาะ เงาะป่า ที่แบบว่าถูกท้าวสามนให้ไปหาปลา ก็เลยต้องใช้มนต์มหาจินดามณีเพื่อเรียก เขาเรียกว่าสรรพสัตว์ขึ้นมาจาก จากน้ำ โดยที่ไม่ต้องไปตีรันฟันแทงเขา ก็ให้เขากระโดดขึ้นมาในเข่งเรา ตึ๊ดๆๆนั่น เอ่อ แล้วมนต์มหาจินดามณีเนี่ย ก็จะเป็นสายขาว เป็นเหมือน หน้าหน้าทอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามแบบว่าปรัมปรานะคะ แล้วก็พี่คนที่พี่แขกเนี่ยนะคะ เขาก็ทำน้ำหอมขึ้นมา โดยพี่แขกเนี่ยเขาเคยไปอยู่ที่อังกฤษ เขาไปทำงานที่อังกฤษมา แล้วเขาก็กลับมาอยู่ที่ไทยสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็เลยมาทำ เริ่มทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ แล้วทีนี้ด้วยความที่เป็นคนมหาสารคามเหมือนกัน แล้วก็ search เข้ามาดูใน TikTok นะคะ TikTok เลยก็เจอว่าอักษราเนี่ยมีผู้ติดตามหมื่นกว่าคน จริงๆก็แค่หมื่นเอ็ดละ แต่ว่าเหมือนมี Effective ก็คือผู้ติดตามมีส่วนร่วมนู่นนี่นั่น พี่เขาก็เลยทักมาให้ให้ถือน้ำหอมโดยเราก็ไม่ค่อยรับงานโฆษณาเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยวิชาชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยค่าตรงค่าตัวก็อย่างอย่าไปพูดถึงยังยังไม่มีนะคะ ก็คือ ก็เลยลอง อ่า ถือแล้วก็ถ่ายลง TikTok ไป พี่เขาก็เลยให้น้ำหอมมาใช้ จากแต่เดิมก็คือใช้เหมือนคนอื่น ก็คือแบบ Dior Chanel Coco เอ่อ โชเอ อะไรต่างๆนะคะ ใช้หลายยี่ห้อ แต่ว่าไม่หยิบเขามามันจะกลายเป็นพรบคอม <laughs> แล้วทีนี้ก็คือพอพี่เขาให้มาวันนั้น พี่เขาให้มาสองกลิ่น ก็คือกลิ่นสีชมพูกับกลิ่นสีเขียวนะคะ แล้วเอามาลองใช้ค่ะ คือตัวเองไม่ได้กลิ่นตัวเองเท่าไหร่ ก็ได้ได้กลิ่นหอมเบาๆ แล้วก็ไปนาไปสวนไปไร่ค่ะ ก็ปกติถ้าไปนาไปสวนไปไร่เหงื่อมันออกมากใช่ไหม มันก็จะกลิ่นตัวเปรี้ยวๆใช่ไหม ถ้าเกิดน้ำหอมมัน ต่อให้น้ำหอมแพงเถอะ มันก็จะไม่โอเค แต่อันนี้ก็คือ มันก็ยังกลิ่นนวลๆ มันก็โอเคใช้ได้ ส่วนหลานชายนะคะ ไอ้ตัวเล็กๆอะค่ะ คือปกติติดตัวติดป้าอยู่แล้ว แต่ คืออาทิตย์ที่แล้วนี่คือแบบตัวติดกันแบบ ขอขอขอดมได้ไหม ขอดมดมหม่มได้ไหมคำว่าดมหม่มก็คือดมดมแถวแถวเนี้ยนะคะก็อ่ะอ่ะดมดมดม ชอบมากก็เลยเอออะแล้วทีนี้พอ ฉีดแบบไม่เยอะนะฉีดสองฟึดปกติก็จะฉีดน้ำหอมไม่เยอะอยู่แล้ว แล้วไปนั่งทำงานพี่ๆที่ทำงานบอกว่าเอามาให้ดูหน่อย ก็เลยให้พี่แขกเอามาให้นะคะอีกสิบกว่าขวด ก็ตอนนี้ก็ เหลือเฉพาะขวดทดลองแล้วก็มีในรถ ซี อี โอ เรามาเองนะคะ ก็เลยว่าโอ้ my god ยังไม่พูดถึงเลยว่า สีสีชมพูเป็นมณีเงินทองนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าอยากมีเงินมีทองก็ฟึดอันนี้ออกไปอยากจะไปเจรจาค้าขายให้ฟึดสีชมพูไปซึ่งกลิ่นเนี่ย หวาน หวานเป็นกลิ่นหวานหวานหอมหอม เหมือน ไม่เชิงไอศครีมแล้วก็ไม่เชิงดอกไม้โอเคอะลุคแบบคุณหนูเฟี้ยวๆหน่อยโอเคใช้ได้ นะคะ แล้วก็หอมแบบ ติดทนนานติดทนนานไม่พอ หอมแบบ ไม่เหม็น ฉัน confirm นะคะเพราะว่าฉันน่ะ ใช้แต่น้ำหอมแพงพูดเลย ฉันหัวสูงนะ รายได้ต่ำรสนิยมสูง <laughs> แต่อันนี้คือขวดหนึ่งสามใบแดงค่ะขวดหนึ่งสามใบแดง จริงแล้วก็ค่าส่งห้าห้าสิบบาทนะคะค่าส่ง ก็เลยแบบ จะเอากี่ขวดก็ได้นะคะ
ราคาถูกมาก
ราคาถูกมากเพราะว่ายังไม่มีกล่อง ตอนนี้ทำกล่องตีออยนู่นนี่นั่นอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็มีแต่ ขวดน้ำหอมถ้าส่งไปก็มีแต่ขวดน้ำหอมไปให้นะคะจะเอากี่ขวดก็ได้ค่าส่งก็คือห้าสิบนะคะ ซึ่งขวดหนึ่งสามใบแดงนะคะ พี่แขกหนูแบบ อยากทำโปรอ่ะ
ได้ทำ
ทำโปรสี่ขวดสี่ขวดพันไม่เอาค่าส่งได้ไหม
ได้แล้วแต่หนูจะทำ
โอเค นะคะทุกคน ก็โอเคสีชมพูไปแล้ว สีแดงนะคะเป็นมณีความรักนะคะอันนี้ก็คือแบบ คนหักคนหุ่มคนหอมอ่ะ สีนี้ก็จะออกแนวสปอร์ตนิดๆนะคะคือเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะไปแบบ ในที่ที่รู้สึกไม่ปลอดภัยมีศัตรูมีคนไม่ชอบมากๆอัดไปเลยค่ะเข้าประชุมค่ะสองฟึดเดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดี <laughs> แล้วอันนี้นะคะ สีเหลืองค่ะ ใครเล่นหวยเล่นหุ้นนะคะ มณีโชคลาภค่ะ จัดไปค่ะ กลิ่นนี้คือหอม คือไม่อยากจะ refer ไปถึงน้ำหอมราคาแพงยี่ห้อหนึ่ง ที่เป็นตัว C นะคะ <laughs> กลิ่นเดียวกันเลยนะคะ แต่เป็นน้ำหอมของไทยทำ แต่กลิ่นเดียวกันเลย แล้วหอมติดทนนานมาก หอมมากนะคะ
ชาแนล
<laughs> ตัว C อย่าไปพูด อย่าไป อย่าไปพูดถึง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะว่าเรา
ค่ะ ใช่นะคะ สีเหลืองนะคะ เป็นมณีโชคลาภนะคะ สายมูต้องมาละ ในภาวะวิกฤตประเทศนะคะ ต่อไปมณีเศรษฐี สีเขียวเนี่ยค่ะก็ใช้อยู่ค่ะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นกลิ่นผู้ใหญ่นิดนึง มณีเศรษฐี แล้วก็หอมติดนวล หอมนวลนวลแบบ
สีเขียวเหนียวซับ
มีเงิน <laughs> สีเขียวเหนียวซับนะคะ อันนี้ก็คือพี่ พี่เขา พี่แขกนะคะ พี่รัตดานะคะ เขาก็ทำขึ้นมานะคะ ผ่านการทดลองทดสอบอะไรของเขามานะคะ แล้ว แล้วก็
ปลุกเสก
ปลูกเสกแล้วนะคะ โดยฤาษีคำ คำ
อาจารย์ปู่
ปู่ฤาษี
ปู่พระอาจารย์พระอาจารย์อุดมทรัพย์
โอ้ยตายตายตาย เอาพระก่อนนะคะ เป็นพระอาจารย์อุดมทรัพย์ที่ศรีสะเกษเนาะพี่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ใครอีกนะคะ
แล้วก็
พระอาจารย์เป็นพระอีกองค์หนึ่ง
ปู่ฤาษีทองคำ
ปู่ฤาษีด้วย ปู่ฤาษีทองคำมหาสารคาม เซิร์ชดูในเน็ตได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพระอาจารย์น้อยนะคะ อาจารย์น้อยนี่จะเป็นพระนักปฏิบัตินะคะ นัก นักพัฒนาพูดผิด จะเป็นวัดบ้านนะ แต่ว่าเพื่อนก็จะแบบไปปฏิบัติน่ะ แบบเคร่ง แล้วก็เป็นคนที่ มีคนตามมาทั่วประเทศเลยเนาะ เคยเห็นบารมีอยู่นะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาได้ค่ะ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok เอ่อ Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลงนะคะ อันนี้นะคะ ขวดละสามใบแดงนะคะ ขวดละสามใบแดง แล้วก็ขวดละสามใบแดง ถ้าเกิดโปรโมชั่นสี่ขวดนะคะ ส่งฟรีไปเลยนะคะ ก็หนึ่ง หนึ่งใบเทานะคะ หนึ่งใบเทา ควรจะมีทุกสีค่ะทุกคน แล้วก็รับประกันความหอม หอมแบบไม่ดัดจริต แล้วก็หอมแบบไม่เหม็นเปรี้ยว ไม่ได้ใส่ฟีโรโมนโลโมนอะไรนะคะ แบบไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ก็คือแบบน่าสนใจจริงๆ ก็เลยมาบอกต่อ แล้วตัวเองใช้จริงๆนะคะ ประมาณนั้น เมื่อคืนนี้พี่สมใจก็จัดไปแล้วสองขวด แต่พี่สมใจยัง เดี๋ยวหนูต้องลองก่อน พี่ พี่เขาจะให้ถืออีกอย่างหนึ่ง <laughs> แต่ว่าเราต้องลองก่อนเนื่องจากเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ากินเข้าไปหนู มันมีอย.เนาะ เรียบร้อยเนาะ
มีครบทุกอย่าง
อืมอืมอืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะทดลองผลิตภัณฑ์ก่อน แล้วค่อยจะมา บรรยายอีก <laughs> อีกหลายผลิตภัณฑ์ ดาราสาวท่านหนึ่งก็จะลำบากนิดนึงนะทุกคน ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักได้ค่ะ โอเค จบงานละหนึ่ง แต่ว่าก็คือเกี่ยวกับเพื่อนๆ อุ้ยขอบคุณหัวใจนะคะ การกดถูกใจ สี่พันสี่ร้อย ครั้ง ขอบคุณมากๆเลยทุกคน แล้วก็หายไปแล้วน้องมิ้น มัม มัมมี่ทันเดอร์เทอร์โบหายไปแล้ว ให้ดอกกุหลาบพี่มาแปดดอก สมกับอันเข้าไปบอกคิดถึงอยู่ทุกตรง <laughs> เห็นกันตรงไหนก็ไปบอกคิดถึง ขอบคุณมากๆ พี่ก็คิดถึงทุกๆคน แต่ว่าถ้ามาเมาทุกวันมันก็เนาะ มันไม่มี topic อ่ะ มันไม่มีหัวเรื่องที่จะมาเมา แล้วก็ เออ ก็อย่างที่เขาเข้ามาพูดนั่นแหละ เขามาว่าให้นั่นแหละว่าทำตัวยังกับเป็นดาราเนาะ ไลฟ์สดทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่า เราก็ไม่ใช่ดารา แต่เราก็มีเพื่อนๆ เราก็ เออ เรามีเพื่อนทางโซเชียลเนาะ ถ้ามีเพื่อนตัวเป็นๆ เราก็ไปกินข้าวด้วยกัน แต่เพื่อนทางโซเชียลมันอยู่ห่างไกลกัน มันก็ สามารถเจอกันทางนี้ได้เป็นธรรมดานะคะ ส่วนคลิปที่ไปเมืองลาวนะ ถ้าใครยังติดตามอยู่ เออ แล้วขอบคุณยอดคนดูสูงมากนะคะ สามร้อยสี่ร้อย ถือว่าบุญแล้วนะคะ สามร้อยสี่ร้อย คนดู สามร้อยสี่ร้อย วิวนะคะ คือ คือถือว่าบุญแล้วนะคะ รายได้ TikTok ก็ เออ รายได้ YouTube ก็เดือนละ สองร้อย สามร้อย อะไรเงี้ยนะคะ แต่มันเป็นรายได้ที่คงที่นะคะ แต่ก็ มันทำให้พี่มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ตัดคลิปแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ลง เพราะว่าถ้าลงแบบ ทีเดียวพืดๆเลยมันก็ เออ ดูไม่ไหว ไม่ไหวจะกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมทุกคน <laughs> เออ แต่ว่าคน เพื่อนๆยังมาน้อยนะคะ วันนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวนัดเลยประมาณ ประมาณสองทุ่ม สามทุ่มนี่แหละ สองทุ่ม ไม่เกินสามทุ่ม เดี๋ยวจะมาไลฟ์ จะมาคุย แต่ว่าเดี๋ยวหาสถานที่ก่อน วันนี้ยังอยู่บ้านที่มหาสารคามอยู่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์แบบ ก็จะไลฟ์พูดถึงน้ำหอมนิดนึง พูดถึงศิริชัยหน่อยๆ แต่ว่าศิริชัยหล่อขึ้นเยอะเนาะทุกคน ตอนนี้หล่อน่ารักมากเลย แต่น้องแอนเนี่ยยังไงเขาก็สวยอยู่แล้ว มัน ทรงตัว แต่ศิริชัยนี่ดูแบบ อื้อหือ เปลี่ยนไปเลย ถ้าคนมีความรักแล้วมีความสุขแล้วแบบ หล่อขึ้นขนาดนี้เนี่ย <laughs> นี่โหลด มิสะ <laughs> โอเค ทุกคนหายไปแล้วเหรอ งั้นวันนี้พี่ลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีก็คือสองทุ่มถึงสามทุ่มประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาเมาท์มอยกันทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ ขายได้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ไม่ได้อะไร แต่ว่าก็คือจะเอาจะขออนุญาตเอาคลิปนี้นะคะ ของ TikTok Live เนี่ยไปลง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็ติดตามได้นะคะ ทีมงานคนคลั่งรักนะคะ ในช่อง YouTube ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ศิริภามากุ๊ดไนท์หรือยังเนี่ย ศิริภาอยู่ไหน เข้าห้องน้ำหรือเปล่า <laughs> ฮัลโหล พี่รัชนกหนูไปแล้วนะ โอเค น้องนุ้ย สวัสดีนะคะ ฝันดีจ้า เดี๋ยวถ้าเกิดไปที่สกลน่ะ เดี๋ยวจะทักหาเด้อแม่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ